สายเคลียร์ว่าไงครับ สายเคลียร์
ครับผมจนเครียด กินข้าว
เยี่ยมบ้านก่อนครับ นี่ดอกแคสวยๆ ปลูกได้ครับ ปลูกไว้กินผักหน้าบ้าน แบบธรรมชาติครับ ผมก็ไม่ปลูกครับ เก็บของชาวบ้านแทน ง่ายดีครับ อย่าไปปลูก เก็บของเพื่อนแทนครับ มีหยังกินเนาะ โอ้ ข้าวคั่ว นี่ได้ปลาแดก ได้ปลาแดก ได้ปลาแดกมาใส่ ปลาหน่อย
ปลาเขาเอาให้
เฮ็ดปลาแดกกินเองตัวดี ครับ ชีวิตบ้านนอกเฮาอยู่แบบนี้แหละครับ คั่วแรมฟืน เนี่ยยังกินข้าวเช้า
โอ้ย แกงล่างนี่
แกงถุง
เออ
อยู่กับยายสองคนครับ ได้ก็แซ่บดอก คันกินแซ่บ คันกินบ่แซ่บ กินหยังก็บ่แซ่บ เย็นๆ ดึมๆ ก่อนไปทำอาหาร แต่จะมาเก็บไปกินกับตำบักหุ่งครับ แซ่บเด้อ ครับ กับเที่ยงก็แวะมาหาหอยขอบักหุ่งครับ ไปเอาไปตำกิน หุ่งกำพร้าหน่อยๆ ครับ เจ้าของเพิ่นมาครับ
อะไรเจ้า
อ๋อ เจ้าของเพิ่นมาก่อนนะครับ ว่าจะมาลักบักหุ่ง เจ้าของมาแล้ว เปลี่ยนแผนครับ เอาครับเลย ดูครับ เปิดไว้กินบักบวบ เอาก็สิทาตัวนี้มันใหญ่ครับ เอามาลักเอาตัวนี้ ของมาลักก่อนเจ้าของเมาครับ เอามาลักเอา สวนนี้บักหุ่งเตี้ยครับ ก็ได้ลักเก็บง่ายๆ ฟักครับ พอมันแก่แล้วเอิ้นบักฟักนะครับ มันอ่อนเอิ้นบักแฟงอยู่ นี่ฮอยน้ำไหลใส่ เราก็จะไปลักบักหุ่งครับ มือเฒ่าๆ ลักบักพริกก่อนครับ มาแล้วต้องเอาให้ครบครับ นี่ครับ พริกกำลังดก เป้าหมายเฮาอยู่แปลงพริกกับบักหุ่งนี่ครับ ปลูกกินเองบ่เป็นครับ ต้องลัก ลักกินลักอยากมันแซ่บครับ หน่วยแดง เก็บไปกินกันครับ ใส่หมวกไหมครับ จริงๆ เก็บแล้วต้องเก็บให้หลายครับ ให้มันคุ้มครับ ว่าถืกจับมากครับ ลักหน่อยก็ถืกท่อกันครับ ก็ดี หลังจากได้วัตถุดิบกันมาเรียบร้อยแล้ว ก็สิมารังสรรค์เลยครับ ของทุกอย่างนี่ก็ได้จากการขอชาวบ้านมา ลักแน่แน่นะ ถ้าอยู่ดีก็บ่ต้องขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านนะครับ นี่เป็นใบนี่หว่านไฟครับ กินสุดยอดเลย ใครบ่เคยกินก็ไปหากินนะครับ นี่จะฟ้าวตาย นี่ผักอีตู่กินกับตำบักหุ่งนี่ก็สุด พริกอันนี้บักอึกนะ เหลืองๆ นะ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังผมบ่รู้แล้ว แต่ผมเอิ้นบักอึ บักอึก มันสิมีรสชาติส้มหรือเปรี้ยว ใส่แทนนาว ใส่แทนบักเขือเทศได้ครับ โบราณบางคนเพิ่นก็ใส่ต้มปลา ต้มไก่ได้เบิดครับ ส่ำบักกอกนั่นน่ะ นี่เฮาสิใส่แทนมะเขือเทศครับ เนื่องจากบ่มีเงินซื้อครับ เดี๋ยวไปรังสรรค์กันเลย โอเค ใส่เครื่องไปนะครับ สักห่วงคือเก่า ย่างใส่หม้อ สูตรเด็ดจุกรู มันน้ำบ่ค่อยหลายเลยครับ บักอึก แต่ว่าต้องคนให้แหลกเลย ใส่ชูรสลงไปจักหน่อย ตำไปหน้านี่ ใส่น้ำตาลนำก็ได้ ตำด้วยปลาแดกสารคาม น้ำบ่ต้อง ท้องสิเสีย ขั้นตอนสำคัญนี่คือการคลุกให้เข้ากันเด้อ ครับ เข้าให้เข้ากันครับ บักอึกนี่ยี่ๆ ให้เม็ดมันออกครับ มันจะเพิ่มความเปรี้ยว ออกอึกนี่ยังบ่แก่เละปานใด ส้มกว่าบักนาวอีก โอเคครับ แซ่บแล้วครับ ลูกผู้ชายคนนี้เฮ็ดหยังก็แซ่บ เพียงแต่ตั๋วคนบ่เป็นเท่านั้นนะครับ ไผบ่แซ่บไปหาหมอคือเก่าครับ เคาะสามครั้งจะมีโชค ครับ รู กินกับไผก็กินได้ครับ แต่บ่ขอกินกับคนหลายใจก็พอครับพี่น้องเอ้ย ครับ น้ำฉ่ำๆ โอ้ย ทางเราบ่เผ็ดก็ใส่พริกหน่วยไว้นำเลยครับเด้อ มา จัดไปคำใหญ่ โซ่จะค่ำครับ คนหล่อเฮ็ดหยังก็คือล่ะครับ ก็ไปถึง